โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัส คุณผู้ชมทางบ้านทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Hungry Shark World นะครับ ก็หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเนี่ยได้เพชร5เม็ดนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานแสนนานนะครับ ก็ ใครที่กลับมาเล่นเขาก็จะให้เพชรนะตอบแทนนะครับที่กลับมาเล่นนะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย Finalist 2020 Industry Award โอเคครับ กลับมาเข้าสู่เกมแล้วนะตะกี้ก็เป็นลิงก์ที่ผมกดเข้าไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยตัดทิ้งนะครับ ก็ต้องขออภัยหลายๆคนด้วยนะครับ มันก็แค่เป็นผลโหวตเกี่ยวกับเกมอะไรที่เราชอบที่สุดในค่ายเกมนี้นะครับ ประมาณนั้นนะ ถ้าให้ผมเดานะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวฉลามตัวน้อยๆอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ พอบีเกิลนะครับ ฉลามไซส์ S นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็ไปหาเล่นดูได้นะครับ ฉลามตัวนี้มันก็น่ารักดีนะครับ ตัวเล็กกระจิตเดียวนะครับไซส์ S นี่เอาจริงๆมันแทบกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทำไมข้างบนมันขึ้นเป็นไซส์ L วะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค ไปดูพลังของฉลามไซส์ S ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถ ใช้สัตว์เลี้ยงได้แค่1ตัวนะครับ แล้วก็แต้มได้แค่คูณ3นะครับ เวลาที่เกิดโกลัดขึ้นนะครับ ส่วนกินอะไรได้มั่งก็คือ กินพวกไซส์ S เหมือนกันนะครับ แล้วก็กินปูสีแดง กินปลากระเบน แล้วก็กินปูม่วงนะครับ ส่วนทำลายกำแพงได้แค่ทำลายกำแพงกระดูกนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะตัดส่วนตัดต่อเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมพูดผิดเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องขออภัยด้วย โอเค สัตว์เลี้ยงผมคิดว่าผมจะใส่เป็น ตัวนี้นะครับ เพราะว่าระเบิดมันเยอะนะ อันนี้ผมก็จะใส่ทุกอย่างครับ Jetpack เอาไว้บิน skin สวยนะครับ ตัวนี้ skin น่ารักดีนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ เสียเพชรเพื่อซื้อ skin นะ ผมรู้สึกว่ามันเปลืองไปหน่อยนะครับ ส่วนแต่งตัวผมจะแต่งตัวแบบ ให้พลังชีวิตมันลดช้าที่สุดนะครับ ผมจะได้ เล่นนานๆนะ โอเค ให้หูกระต่าย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่า contest เก่าผมได้อะไรบ้างนะครับ ก็นี่ครับ ใครอยากได้เงินก็ทำ contest นะครับ นี่ผมได้เงินมาใช้ฟรี 15,000 นะครับ อีกอันนึงได้อะไรไหม Dark Magic Shark โอ้ช่วงนี้มี contest เกี่ยวกับ Dark Magic Shark นะครับ ถ้าใครอยาก ได้เงินก็จัดการเลยนะครับ ใช้ Dark Magic Shark เล่น โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิว ฉลามไซส์ S พอ Beagle ในด่าน Pacific Island กันเหมือนเดิมเลยนะครับ ลุยเลยนะครับทุกคน งามหรือกินคนหน่อยนะครับ ฉลามไซส์เล็กนะครับ ข้อดีของมันก็คือหลอดโกลัสจะเต็มไวมากนะครับ สังเกตดูจากข้างล่างนะ แค่เรากินเป็นปริมาณเยอะๆ กินแบบเร็วๆนะครับ แป๊บเดียวอะหลอดมันก็เต็มแล้วนะครับ หลอดเต็มทีมันก็สามารถที่จะ ปั๊มเงินได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มากเท่าฉลามตัวใหญ่นะ ฉลามตัวใหญ่ยังไงก็ ปั๊มเงินได้ไวกว่าอยู่แล้วนะ เพียงแต่ผมพูดเพื่อให้เป็น ดุลยพินิจของหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ จะได้ ไม่ท้อนะ เวลาเล่นฉลามตัวเล็กอะ เอากินขวดไม่ได้หรอ กินเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างแล้วกันนะ กินคนหน่อยครับ โอเคครับ ปืนดูดขยะทำงานนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะได้โกลัสอีกแล้วนะครับ เนี่ยหลอดใกล้เต็มแล้วนะ โอเค โกลัสมาแล้วนะครับ กิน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  กินแมงกะพรุนไม่ได้นะครับ แต่ว่า โกลัสเราก็สามารถวิ่งชนปลาอะไรก็ได้นะ เราไม่เสียเลือดอยู่แล้ว โอเค level up นะครับ ก็มาดูกันว่า ผมจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับ โอ้โห แจ้งเตือนเยอะมากนะครับตอนนี้ ขออภัยด้วย ทำลายได้ไหม โอ้ ไม่ได้นะครับ ถ้าจะขึ้นเรือจะขึ้นได้ แต่ว่าทำลายเรือไม่ได้นะ หมั่นไส้ว่ะ เมกาโกลัสจัดไปนะครับน้องๆ เมกาโกลัสเราหาฉลามขาวกินดีกว่า เราหมั่นไส้นะครับ คลิปไหนคลิปไหนมันก็กินผมอย่างเดียวเลย มันน่าอยู่แถวนี้เยอะนะ ฉลามขาวอ่ะ นี่ไง นี่ไง ข้างล่างน่าจะมี แมงกะพรุนตัวใหญ่ อ๋อไม่มีว่ะ โอเคครับ พยายามกินปลาเป็นฝูงๆให้ได้ทุกตัวนะ มันจะได้โกลัสไวยิ่งขึ้นนี่ไง พูดไม่ทันขาดคำนะครับ ปลาเป็นฝูงก็เพิ่ม เงินให้เราได้ไวมากเหมือนกันนะ ช่วงที่เป็นโกลัสอะ ข้างบนมีแต่ระเบิดนะครับ กินปลาหมึกไม่ได้ โอ้ my god ตายทีเดียวเลยเหรอ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวดูคลิปกันนะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องหนีฉลามเสือก่อนนะ ทุกคลิปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนคลิปไหนนะครับ ฉลามเสือก็จะมา จัดการผมทุกคลิปเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ห่วงโซ่อาหารนะ ตัวเล็กกว่ามันก็ต้องบินว่ายมากินเรา แต่ว่าคลิปนี้ผมตายไวมากเลยนะ คลิปหลายๆคลิปก่อนๆนี่ผม top form มากอะ เล่นฉลามไซส์เล็กแต่ว่าอยู่ได้นานนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ 2 นาทีผม เรียบร้อยมองเท่งนะครับ เรามาดูกันว่า จะได้สักกี่นาทีนะครับคลิปนี้ ผมตั้งเป้าเลยนะตอนแรกอะ ผมอยากได้สัก10 นาทีนะครับแต่ว่า ตอนนี้นี่ถ้าจะยากกันนะครับทุกคนเพราะว่าเราตายไวมาก อุ๊ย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  โอ้มันบังอาจมากัดผมว่ะ กินปูไม่ได้ด้วยขึ้นมาข้างบนจะมีฉลามตัวใหญ่ไหมนะ ตกใจปลาวาฬนะครับเมื่อกี้ นี่แน่ กินได้ดิโอ้กินไม่ได้นะครับ โอเคโกลัด กินคนรัวๆเลยนะครับกินคนก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ กัดผมไปโอเคโกลัดอีกแล้วนะครับไวไหมทุกคน สังเกตดูนะครับโกลัดจะไวมาก พยายามกินปลาตัวเล็กๆให้ได้เยอะๆ เดี๋ยวกำลังจะได้เมกาโกลัดอีกแล้วนะครับ ปลาตัวเล็กข้อเสีย ใหญ่ๆก็คือเคี้ยวช้าเลยนะ เวลามันกินปลาตัวที่ ตัวแบบพอๆกับมันมันจะเคี้ยวนานนะมันจะกิน ปลาตัวอื่นได้ไม่ต่อเนื่องนะครับประมาณนั้นนะ เล่นไปพูดไปบางครั้งผมก็ต้องขออภัยนะบางครั้งมันก็คิดคำพูดไม่ออกอ่ะ กินตัวนั้นไม่ได้ตัวนี้ก็กินไม่ได้นะ โอเคได้โกลัด เดี๋ยวเรากำลังจะได้เมกาโกลัดนะเดี๋ยวเราจัดการไอ้ฉลามขาวตัวนี้นะ กินไม่ได้นะครับหนีก่อน โอเคได้ละ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราวนไปตรงกลางแมปดีกว่าน่าจะของกินเยอะนะครับ นี่ระเบิดระเบิด ปลาทูน่าแมงกะพรุนจัดมา ฉลามขาวฉลามตัวใหญ่จัดมาให้หมดจัดมาแบบเบิ่มๆนะคือลือนะ โอเคโอเคโกลัสอีกแล้วนะครับโกลัสรัวๆก็มาดีก็มาดี มีอะไรกินบ้างไหมตรงนี้กินเต่าได้ไหมไม่ได้กินคนเอาละกัน นักว่ายน้ำข้างบนมีฉลามนะครับเห็นแวบๆกินได้ไหมตรงนี้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห โดนฉลามขาวกัดเกือบตายนะครับ แต่ผมงงว่าโดนฉลามเสือกัดทีเดียวผมตายเฉยเลย รอบเมื่อกี้ แต่ผมว่าผมน่าจะเลือดไม่เต็มนั่นแหละผมเลยโดนมันกัดตายนะ โอเค เอาติดอีกโอ้ตายแล้วกู นี่ครับ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงไปไหน โอเค ผมรอสัตว์เลี้ยงมาชนนะครับแหม เดี๋ยวเข้าไปตายเองซะแล้ว นี่เข้าได้ไม่ได้นะครับ ถ้าทางขากลับผมต้องขึ้นจากบกนะครับ ใช้เจ็ตแพ็กวิ่งบินผ่านเนาะ กลับทางนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า โอ้โห ตายละ ไอ้เหี้ยฉลามเสือแม่งกัดโคตรแรงเลยว่ะ ผมจะเซ็งกลับมาแล้วนะ โอเค กลับสู่เกม แม่งฉลามเสือเต็มเลยนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงจะโหดเกินบางที ต้องขออภัยนะคำหยาบนะครับ มาอีกแล้วนะคำหยาบ โอ้เยอะเกิน เยอะเกินดูดิ โลกนี้แม่งไม่ยุติธรรมนะครับ ฮึบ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  พยายามขึ้นข้างบนกัน โอ้โห เยอะสัตว์ ไอโอ้โห ปลาโลมาด้วยเหรอ เหมือนผมจะโดนปลาโลมากัดปะวะเมื่อกี้ เอาเฮ้ย เกมค้างไอเวน โอ้โห เกือบแล้ว เกือบหัวร้อนแล้วกู ไปครับ ไปครับ ผมต้องกลับทางนี้นะ เพราะว่าผมกลับ ว่ายน้ำกลับไม่ได้นะครับ เพราะว่าประตูมันต้องใช้ฉลามไซส์ M นะครับ โอเค ผมต้องกลับทางนี้นะ โอเค ชาร์จบูทแล้วก็บินขึ้นไปหน่อย ฮึบ กัดหัว โคตรน่ารักเลย มันกินหัวคนอะ กินได้ป่าวะตัวนี้ ไม่น่าได้นะ ตัวมันใหญ่กว่าเราเยอะเลย โอ้ ตัวนี้กินไม่ได้นะครับ ปลาไปไหนหมดวะเนี่ย ว่ายลงต่ำก็น่ากลัวว่าจะเจอฉลามตัวใหญ่นะครับ โอเค โกรัช สวยนะครับ เดี๋ยวผมลงตรงนี้บ้างแล้วกันนะ หลายคลิปแล้วผมไม่เคยลงมาเลย โอเค โกรัชอยู่ผมก็เลย เข้าไปกินแมงกะพรุนเลยนะฮะ แต่มันจริงๆมันกินไม่ได้นะครับ โอ้ my god โอ้ my god ออกมาก่อน มารีสวยมาก ใจเย็นครับพี่ งาม เมกาโกลัสจัดมาไอ้น้องรัก มีระเบิดหน่อย กินแมงกะพรุน แมงกะพรุนรัวๆ กินปูด้วย กินแมงกะพรุนด้วย กินได้ปะวะตัวนี้ กินได้ครับ กินคนด้วย โอเค อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ กลับทางไหนดีเนี่ย กลับข้างบนไม่ได้นะครับ น่าจะมีประตูกั้นอยู่ โอเคเราต้องกลับทางเรือวะ จะมีฉลามขาวไหมนั่นไง มันจะมากัดผมแล้ว ผมจะเอ้ารอดเฉย โกลัด ช่วยชีวิต เดี๋ยววิ่งซ้ายรัวๆเลยครับ ผมเห็นปลา เพชร ไปไหนแล้ววะ เชียร์แล้วกูสาชีวิตมา นั่นไง ตาย ตายอย่างโง่เลยครับ 9 นาทีนะครับ ก็ผมจะไม่ใช้เพชรนะครับ เพราะว่าเก็บไว้ซื้อฉลามซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับ เราก็รอหลอดเลเวลมันเด้งมาก่อนนะ เพราะว่าหลอดแม่งเด้งอย่างช้าเลยครับที่ทีเดียวจบไป มาดูเงินกันที่ได้นะครับ เงินที่ได้นะครับ 12,000 นะครับ เห็นไหมครับว่าเราเล่นฉลามไซส์ S แล้วก็สามารถรวยได้เหมือนกันนะครับ เลเวลยังไง เวล10เลยปะเนี่ย เวล10เลย ว้าว เฟี้ยวอยู่นะครับ เล่นตาเดียวเวล10เลย เงินที่ได้ 12,000 เวลาที่ เล่นนะครับ 9 นาที 18 วินะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย อยากให้เล่นฉลามตัวไหน หรือว่าอยากให้ปลดล็อกฉลามตัวไหนให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ถ้าผม เห็นแล้วผมจะทำให้ดูนะครับ โอเค ไว้เจอคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย จุ๊บๆ